อยู่ๆหรือจะมาเก็บเงิน แต่ก่อนไม่เห็นต้องจ่ายเลย
ใช่ใช่ แล้วยังมาเสียค่าธรรมเนียมบ้าบออะไรอีกเนี่ยฮะ
จริงๆต้องถูกเก็บนานแล้วนะครับ เผอิญว่าก่อนหน้านี้ หนองบึงในเขตนี้ยังไม่มีหน่วยงานไหนมาดูแลหรือว่ารับผิดชอบอย่างจริงๆจังๆเท่านั้นเองครับแต่ตอนนี้มันมีแล้วนะครับเสี่ย
แล้วทำไมอัวต้องจ่ายมากกว่าคนอื่นขนาดเนี้ย
ใช่ใช่
ก็แต่ละประเภทอ่ะมันมีเกณฑ์ของมันอยู่ครับมันไม่เท่ากันอยู่แล้วครับเสี่ย
น้ำเป็นของสาธารณะ อยู่ๆลือจะมาเก็บตังค์ได้ไง
ใช่ใช่ อย่าคิดว่าจะมาหลอกกันง่ายๆนะเว้ย ถึงเขาจะเป็นชาวบ้านนะแต่ก็ไม่ได้โง่นะเว้ย ยังจะเป็นเจ้าของไร่เจ้าของฟาร์มแล้วก็เปิดเป็นแหล่งท่องเที่ยวได้ยังไง
ค่าธรรมเนียมและค่าเรียกเก็บเล็กๆน้อยๆถ้าเทียบกับโรงงานของเสี่ยที่ทำกำไรจากน้ำสาธารณะเนี่ยมันเทียบกันไม่ได้เลยนะครับเสี่ย
ถึงอ้วนจะมีโรงงานใหญ่โต แต่ก็ไม่ชอบให้ใครมาเอาเปรียบเว้ย
โรงงานของเสี่ยใช้น้ำอยู่ในประเภทที่สามนะครับ เป็นการใช้น้ำในปริมาณมากใช้น้ำจนเสียสมดุลเสียสมดุลต่อการบริหารน้ำเสียสมดุลต่อระบบนิเวศเสียสมดุลจนกระทบลุ่มน้ำอื่นหรือกระทบครอบคลุมไปในบริเวณกว้างเช่นการใช้น้ำผิวดินในแม่น้ำลำน้ำคลองส่งน้ำน้ำในแหล่งกักเก็บน้ำเกิน สามหมื่น ลูกบาศก์เมตรต่อวันหรือใช้น้ำบาดาลเกิน สามพันสองร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวันต่อบ่อ
บ่นอะไรเยอะแยะเนี่ย
ส่วนของลุงหมาน ของลุงหมานเป็นการใช้น้ำประเภทที่สองครับใช้น้ำในเชิงธุรกิจเป็นหลักใช้น้ำผิวดินไม่เกิน สามหมื่น ลูกบาศก์เมตรต่อวันหรือใช้น้ำบาดาลเกิน สองพัน ลูกบาศก์เมตรต่อวันต่อบ่อแต่ไม่เกิน สามพันสองร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวันต่อบ่ออยู่ในขอบข่ายเช่นใช้น้ำเพื่ออุตสาหกรรม อุตสาหกรรมการท่องเที่ยว การผลิตพลังงานไฟฟ้าการประปา และกิจการอื่นๆ
บ่น หอบอะดิ
แล้วทำไมเจ้าหมอนั่น ถึงไม่เสียอะไรเลย ก็สูบน้ำจากหนองขึ้นมาใช้เหมือนกันไม่ใช่เหรอ
ใช่ใช่เพราะเป็นญาติเจ้าที่ใช่ไหม เฮ้ย
จะเป็นญาติหรือไม่มันก็ไม่เกี่ยวครับ เพราะว่าของพี่คนนั้นน่ะ เขาใช้น้ำในประเภทที่หนึ่งครับใช้น้ำแค่การดำรงชีพหรือใช้น้ำในปริมาณน้อยได้แก่การอุปโภคบริโภคในครัวเรือนทำเกษตรเลี้ยงสัตว์ทำอุตสาหกรรมในครัวเรือน
เนี่ยยังบ่นอีก
ใช้เพื่อจารีตประเพณีใช้เพื่อบรรเทาสาธารณภัยใช้เพื่อคมนาคมหรือใช้รักษาระบบนิเวศ ทั้งหมด ล้วนเป็นการใช้น้ำในปริมาณน้อยทั้งสิ้น ครับ จึงไม่เสียค่าธรรมเนียมและค่าเรียกเก็บ ใช้น้ำครับ
สองมาตรฐานมากกว่า
ใช่ใช่ อย่ามาอ้างเลย
รับรองว่าไม่เลือกปฏิบัติครับ เพราะว่าลุงกับเสียเนี่ยใช้น้ำในเชิงธุรกิจ เลยต้องมีค่าธรรมเนียมใบอนุญาตใช้น้ำแต่ถ้าเสียกับลุงจะไม่จ่าย ก็ต้องเข้าข่ายยกเว้นค่าธรรมเนียมตามเงื่อนไขถึงจะได้นะครับ
นี่ ยังไง
ยังไง
อ๋อหาได้ใน
โอ้ผักพะละเลย
ใช่ใช่บนเหมือนเดิมมาดีแล้ว
<coughs> ส่วนค่าเรียกเก็บใช้น้ำอ่ะใช้เท่าไหร่ก็จ่ายเท่านั้น แต่ถ้าลุงกับเสียยังไม่จ่ายอีกหรือว่าจะขอค่าลดหย่อนก็ต้องเข้าเงื่อนไขตามกฎกระทรวงฉบับที่สาม ลองไปเสิร์ชอ่านดูได้นะครับใน
ทำไม ทำไมว่าต้องจ่ายตามที่ลือบอกด้วย
ก็นี่คือกฎหมายครับ
กฎหมายบ้าบออะไร
ใช่ใช่
กฎหมายตามพระราชบัญญัติพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ครับ
น้ำก็น้ำสาธารณะ ข้าใช้อาบใช้กินมาตั้งแต่เด็ก อยู่ๆก็มาเรียกเก็บเงินเนี้ยนะ
อีสานแห้งแล้งมานานนับหลายหลายปีข้าวนี้และหนอจะเหลือแต่เพียงโกหก
เรื่องจริงคือว่า
คุณลุง คุณลุงจำเมื่อปีที่แล้วได้ไหมครับที่อยู่ๆน้ำก็แล้ง ฟาร์มของลุงเนี่ยเสียหายไปเท่าไหร่แล้วครับ ส่วนสามปีที่แล้วเนี่ยที่น้ำท่วมใหญ่โรงงานเสียเป็นไงบ้างครับ
แล้วไง
ใช่ใช่ แล้วไง
ก็ถึงต้องมีกฎหมายนี่ไงครับ
เมื่อกี้ก็บอกแล้วไงกฎหมายบ้าบอ
ใช่ใช่ สูบเลือดประชาชน ทั้งที่พวกเราแค่สูบน้ำ
กว่าที่จะเขียนออกมาเป็นกฎหมายได้เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ ต้องมีการกลั่นกรองและมองอย่างรอบด้านแล้ว
รอบด้าน รอบด้านแต่ไม่เป็นธรรมไง
ใช่ใช่ เป็นธรรมตรงไหน
เดี๋ยวก็แล้ง เดี๋ยวก็ท่วม ปัจจุบันโลกมีการแปรปรวน น้ำที่มีอยู่ก็จำกัด แต่ความต้องการ กลับเยอะไงครับฉะนั้นเราจึงต้องมีกฎหมายมาจัดสรรลำดับการใช้น้ำ โดยแบ่งน้ำออกเป็นสามประเภท แบบของเสียแบบของลุง แล้วก็ของพี่คนนั้นไงครับ จะได้ควบคุมปริมาณน้ำได้ เพื่อให้เกิดความสมดุล เท่าเทียม ไม่เอารัดเอาเปรียบกันไงครับ หรือกักตุนน้ำไว้ใช้ ทุกคนจะได้มีน้ำใช้กันอย่างทั่วถึงครับ ฉะนั้นใครใช้น้ำมากก็จ่ายมาก ใครใช้น้ำน้อยก็จ่ายน้อย เพื่อที่เราจะได้เอาเงินส่วนนี้ไปซ่อมบำรุงระบบนิเวศไงครับ เพราะการที่เราใช้น้ำมากๆเนี่ย มันส่งผลกระทบต่อระบบนิเวศ ถึงขั้นเกิดภัยธรรมชาติอยู่เนืองๆอย่างที่เป็นเนี่ยแหละครับ กติกาจะทำให้พวกเรามีน้ำใช้ไปจนชั่วลูกชั่วหลานครับ
ใช่ ใช่ใช่